nada nunca

พยะยาบุทธาิทุติงกรโรมันเสี สยามอาภิญญาชาชิตกัตตวะตเวทเสโยธรรมเทเสสิอติกาลายานังมันเจกัมยะ ขันธธรรมยังธรรมาพิธิเตังกโรมัสยโยโสสวากาโตัวะทาว 张开。